ลูกหลานนะครับ ชาว ชุมชนโคกศรีเจริญโคกน้ำเกลี้ยงกลางเหนือนะครับเมื่อก่อนเป็นหนึ่งชุมชนครับ
ครับก็เรียนท่าน นายก การบริหารส่วนตำบลนาสี แล้วก็ ท่านประธานสภา เจ้าหน้าที่ ก็ ชาวบ้าน ถือว่านำร่องนะครับทุกท่านนะครับคณะศึกษาดูงานวันนี้ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติ มาศึกษาดูงานที่ อบต.ป่าไม้งาม หมู่บ้านชุมชนบ้านโคกศรีเจริญก็ยินดีต้อนรับนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งยิ่งท่านนายกเนี่ยมาสายเดียวกันนะครับ สายสภาเหมือนผมนี่แหละแต่ก่อนก็เป็นประธานสภา นะครับแล้วก็จะ รู้บทบาทของสภาเลยมันก็จะง่ายขึ้นในเรื่องของการบริหารจัดการของสายการฝ่ายการเมืองครับท่านนายก
นายกเลิศทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าไม้งาม ท่านรอง ท่านผู้นำ ท้องที่ท่านคณะกรรมการ หมู่บ้าน โคกศรีเจริญนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาสีนะครับก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติจากท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าไม้งาม ได้มาศึกษาดูงานในวันนี้นะครับก็ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาสี อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูได้รับ ความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลป่าไม้งาม และธนาคารขยะ ต้นแบบบ้านโคก ศรีเจริญตำบลป่าไม้งามอำเภอ จังหวัดหนองบัวลำภู ในการศึกษาดูงาน และให้ความอนุเคราะห์ วิทยากรให้ความรู้ เรื่องการบริหารจัดการธนาคารขยะ ประยุกต์ใช้ในพื้นที่ตามที่โครงการฝึกอบรมศึกษาดูงาน และเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพธนาคารขยะและสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณ 2567 ขององค์การบริหารส่วนตำบลนาสี
ว่าเขาจะเพิ่มมูลค่าขยะเขาต้องเช็คว่าอันใดโลอันใดเป็นสังกะสี ของมันจะมีโลมีสังกะสีได้ครับถ้าโลมันราคาหนึ่ง สังกะสีมันจะราคาหนึ่งนะครับของกาแฟเขาเนี่ย ของเบียร์ของยางกระซังนะครับแต่ต้องเช็คถ้าเป็นโลทั้งหมดเขาก็จะตีเป็นราคาโลลงนี่ผู้บันทึกอยู่นี่ครับนี่ ลงแต่กิโล ว่าเหล็กเท่าใดแก้วเท่าใดเหรียญเท่าใดไว้สะก่อนบ่ทันมีราคาย่างไปขายบ้านแล้วก็ค่อยสิมีค่อยสิมาตีราคาให้เราค่อยสิใส่ลงไป ในแต่ละอย่างแต่ละชิ้นนะครับ นี่เช็คขวดครับ
อันนี้เป็นขวดร่วม
ถ้าเพิ่นเอามาแบบนี้เขาตีเป็นแก้ว เป็นตีเป็นแก้วเลยเป็นขวดแก้ว ขวดแก้วเป็นแก้วเป็นกิโลของแก้ว
นะครับส่วนหนึ่งเป็นคณะกรรมการระดับตำบลเพราะว่า นายกเล่าใส่เฮ็ดวัตถุบ้าน ก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นมีไผแน่มีนายกมีกำนันมีผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้านนะครับอันนี้คือคณะกรรมการส่วนใหญ่